มาพ่อเดี๋ยวลากสองอันเขาจะได้ขาย
สวัสดีครับ อีกสักครู่ผมจะนำท่านไปชมการเล่นสไลเดอร์ที่จุดชมวิวของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่แม่เมาะนะครับ ท่านสามารถไปยืมแผ่นพลาสติกนะครับสำหรับรองในการที่จะ เล่นสไลเดอร์ได้ที่อาคารนะครับที่อยู่ใกล้ๆบริเวณจุดชมวิวครับ หรือจะใช้กล่องกระดาษพับเพื่อจะรองนั่งก็ได้นะครับ
สนุกอ่ะ พี่คะแม่มันเหนื่อย ไม่ยอมนั่งคนเดียว
เดี๋ยวจะวิ่ง คือจะเลยไอ้ เบกอะเดี๋ยวเบกไม่อยู่ เบกไม่อยู่แน่ๆตัวใหญ่
หลังจากเล่นเสร็จก็นำแผ่นพลาสติกไปส่งคืนที่เดิมนะครับ